อ่ะสวัสดีครับก็ รอบนี้เรามาดู ทีมงาน ช่างโยสุพรรณบุรีครับ ช่างโยสุพรรณบุรี
มามามา จะโหดจะแรงขนาดไหนมาดู
มาชมกันเลยครับ โอ้โหตอนนี้ทำความสะอาดแท็กนะครับ ทีมช่างโยสุพรรณบุรีครับมาแล้ว อุ้ย เกิดไปหัวนะ แม่ เขาขอเทสกลางคืนเลยครับช่างโย ทีมงานช่างโยมาหลายคันนะครับช่างโยสุพรรณบุรี ดูครับควันท่วมเลยครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นสามยี่หรือสองเจ็ดครับโอ้โห สุดเกิน เดี๋ยวมาดูอีกคันครับ โอ้ คันนี้คลีนคลีนครับแต่แรงแรง สวยใสวัยรุ่นชอบ โอ้โหควันท่วมมองแทบไม่เห็นรถ มองไม่เห็นเลยครับ มาครับมาดูคันนี้ครับ ช่างโยสุพรรณบุรี โอ้โห เอาแล้วครับ โอ้ย คันด้านข้างครับ เอาแล้วฮะ มาแล้วฮะ โอ้โห นี่เลยครับ สุดจัด แหมต่างคนก็ต่างอยากวิ่งแล้วครับ ช่วงนี้ วันซ้อมครับวันนี้ โอ้เอาแล้วเหรอ อ้าว เกียร์สองก็เหมือนรักแท้ครับ รู้ว่ามีแต่หาไม่เจออย่างว่าแล้ว อื้อหือ แหม อืม โอ้โห รอบดึกมันๆเลยครับ เนี่ย บอกเลยครับว่าสุดจัด โอ้โห ดูควันครับ อ่ะ โอ้ ช่างโยครับ เข้าแท็กรอบสองครับ มาดูกันต่อครับ บอกเลยอู่นี้ขึ้นชื่อครับ ของดีสุพรรณบุรีครับพี่น้อง ก็จะมีทีมงาน อ่า ช่างโยยังมาไม่ครบนะครับ มากันหลายคันครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกันแน่นอนครับ กับช่างโยดีเซล โอ้ หมอแล้วฮะ โอ้ย ไม่ได้ว่าวครับ แค่เข้าไม่ถูกครับ โอ้ย ไม่ว่าวครับ แค่เข้าไม่ถูกนะพี่น้องนะ <laughs> โอ้โห ช่างโยดีเซล ทีมงานช่างโยมีหลายคันครับ ที่จะเอามาสนามนี้นะครับ ต้องรอดูพรุ่งนี้ครับ เด็กกงลิก้าเนี่ย ของดีก็เลยครับ สองเจ็ดสามยี่มาเต็มครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ของอีก อีก อีกคันนึงครับ ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ โอ้ยว่าวปลายๆครับแต่ก็เข้าเส้นชัยไปแล้ว เน้นทำเวลาครับใครเวลาดีกว่าคนนั้นชนะครับ แต่วันนี้เป็นแค่วันซ้อมครับ มีหลายๆสำนักที่เข้ามานะครับ โอ้ถือว่า แหม่ต่างคนก็ต่างมั่นใจแล้วครับ อยู่ที่จังหวะและเวลาเท่านั้นครับ ใครแม่นกว่าครับ ลูกดีก้านี้พื้นเรียบครับ นี่ครับ เอา เกียร์หายช่วงปลาย โอ้โห อ่ะ ช่างโยเข้าอีกอีกรอบหนึ่งครับ ลุ้นกันเลย เดี๋ยวมาดูหัวลากกันนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีช่างโยอีกคันหนึ่ง <laughs> คันแดงโคตรแรง เดี๋ยวมารอดูคันนี้ นี่ก็จะเป็นอีกคันครับ อื้อหือ อ่า เงียบเลยครับโอ้โหเมื่อกี้คึกคักกันเหลือเกินครับ มันๆกันไปเลย โอ้โหซัดกันนะ โอ้ยกลับมาเลนนี่เลยเหรอ อ๋อมันมีรถเสียปิดทางอยู่ครับ มีรถคันที่เสียปิดทางอยู่ครับ นี่ครับแม่ อันนี้ ทีมงานช่างโยครับ แล้วก็คันนี้ครับ ของดีสุพรรณครับ อ้าวยังไม่ยอมครับ เพี่ย ฮะ รถจม แหมไปจมอยู่ข้างแท็กกับทางออกอีกด้วยวะ มาครับเดี๋ยวมาดู กันอีกสักรอบครับช่วงนี้เป็นเวลาซ้อมครับมีโอกาสซ้อมซ้อมเลยครับ ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันแข่งจริงแล้วครับ มีรถจมอยู่ อยู่ด้านข้างสนามครับ จมอยู่ข้างทางขากลับ ก็เลยต้องย้อนสอนมานี่ จับตาดูคันนี้ครับ เก็บแล้วครับหนึ่งคัน เก็บแล้วครับ น่าจะไม่มีอะไรที่จะต้องปรับแต่ง ทำรถแรงมาแล้วครับถ้าไม่แม่นก็เท่านั้นเลยครับ การสับเกียร์ที่ต้องแม่นครับ ตอนนี้ลุ้นที่แม่นอย่างเดียวแล้วครับ รถแรงอยู่แล้ว เอา โอเคผมก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ